สวัสดีครับ เทสก่อนซ่อมนะครับกับเจ้า Rollei B สามสิบห้า ตัวนี้เป็นรหัส ผมดูรหัสจากหน้าเลนเลยนะครับ เป็น หกเจ็ดหก นะ ตัวนี้มาในอาการที่ตัวนับฟิล์ม ไม่เดิน คือมันค้างนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะมา test ให้ดู อืม อะไรอีกเรื่องหนึ่งเวลาส่งกล้องมาให้ผม ไม่จำเป็นต้องใส่พวกอ c เซสซอรี่มานะครับ อืม เพราะว่าเวลาทำเนี่ยผมจะถอด แล้วบางทีมันอาจจะตกหล่นไปได้นะ อ่ะ มาทีนี้มา test ต่อ ลูกค้าแจ้งว่ามันไม่เดินนะครับ แต่เท่าที่เห็นในวิดีโอเนี่ย โอเค ตัวนับฟิล์มมันเดินนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก อ่ะ เห็นไหม มันจะมีบางจังหวะที่กลับมา ยี่สิบหก เหมือนเดิม เนี่ย เห็นไหม อีกรอบนะครับ อันนี้อยู่ที่ ยี่สิบหก นะ พอขึ้นปุ๊บ อ่ะ อันนี้ผ่านไปได้ ยี่สิบแปด เห็นไหม กลับมาที่ ยี่สิบแปด เหมือนเดิม อ่ะ ยี่สิบแปด เหมือนเดิม น่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับฟันเฟืองนะครับ เวลาลูกค้าเลือกซื้อกล้องพวกตระกูล Rollei เอ่อ ผมแนะนำให้ test ตัวระบบนับฟิล์มเนี่ย ไปจนถึง สามสิบหก นะ เพราะว่าอาการนี้เจอค่อนข้างจะบ่อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Rollei สามสิบห้า สามสิบห้า เอส หรือ สามสิบห้า บี เนี่ย ส่วนใหญ่จะเจออาการนี้นะครับ อืม โอเค อันนี้เป็นอาการที่เจอ เดี๋ยวเราจะไปชมตอนเสร็จหรือไม่ก็ไปดูภายในกันนะครับ อ่ะ แล้วตอนนี้ก็อยู่ภายในของเจ้า Rollei B สามสิบห้า นะครับ อ่ะ ทีนี้ก็มาดูในส่วนของตัวนับฟิล์มนะ ตัวนับฟิล์มจะอยู่ตรงนี้นะ กลไกจะเป็นพลาสติกล้วนนะครับ จะมีชิ้นส่วนแค่นี้แหละ สาเหตุหลักๆนะครับ ที่มันทำให้นับฟิล์มเนี่ยมันไม่เดินเนี่ย หรือมันเดินแล้วมัน มันย้อนกลับมาที่เดิม ก็เป็นเกี่ยวกับตัวห้ามตัวหยุดนี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวดันแล้วก็เป็นตัวหยุดในตัวเดียวกัน สาเหตุหลักๆคือมันงอ บางตัวมันสึกนะ แต่ตัวนี้งอ อืม เจอได้ทั้ง ทั้งสองแบบนะครับ แต่เวลาที่มันงอเนี่ยส่วนใหญ่แล้ว ถ้าจะให้ชัวร์นะครับ เปลี่ยนใหม่ แต่ถ้าไม่เปลี่ยนเนี่ยก็ต้องแก้ไขเอา โดยการดัดนะครับ ผมไม่แนะนำให้ ให้ดัดเองนะ เพราะว่าถ้าหักแล้วก็จบเลย สุดท้ายแล้วผมเคยแนะนำไปส่วนใหญ่นะ อืม ส่วนใหญ่ก็ทำกันเองแล้วสุดท้ายมันหักนะ แล้วก็ส่งกลับมาที่ผม ผมก็แก้ไขอะไรไม่ได้นะ อืม เนาะ ก็เดี๋ยวจะทำการจัดการให้นะครับ แล้วก็ชมตอนเสร็จอีกทีแล้วกัน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ และตอนนี้ก็อยู่ในช่วง test ก่อนส่งกับ Rollei B สามสิบห้า นะครับ ตัวนี้มาแก้ไขในส่วนของตัวนับฟิล์มนะ อ่ะ มาทีนี้ผมจะ test แค่ตัวนับฟิล์มนะครับ อืม แล้วก็ไอตัวปุ่มพลาสติกสีดำด้านในอ่ะ ตอนแรกมันไม่มีมาอยู่แล้วนะ อืม ผมเลยติด ติดตัวกันกระแทกอันนี้ไปให้นะครับ อืม ปุ่มสีดำที่ผมพูดถึงนี่คือมันเป็นตัวกันกระแทกระหว่างก้านชัตเตอร์กับตัว body นะครับ มันไม่มีมานะ ส่วนใหญ่มันจะ เรียกว่าส่วนใหญ่มันจะโดน มันโดนกระแทกจนแตกหักหมดแล้วนะครับ อืม มาทีนี้ผมจะมา test ตัวนับฟิล์ม อันนี้ก่อนหน้านี้ผม test ไปแล้วแหละ สามสิบหก เดี๋ยวเราจะ restart แล้วก็ test ให้ดูกันอีกที อืม อ่ะ เราจะ restart และ test กันใหม่นะครับ ให้เห็นกันเลย ว่ามันหายแล้วแน่นอน อืม อ่ะ มา อืม อ่ะ หนึ่ง ผมจะ test ไปยัน สามสิบหก เลยนะครับ สอง สาม สี่ หก เจ็ด หก สอง ยี่สิบแปด ก่อนหน้านี้จะมีปัญหาช่วง ยี่สิบแปด ยี่สิบหก ถึง สามสิบ นะครับ มันจะ มันจะไม่เดินละ อืม อันนี้ถึง ยี่สิบแปด ละ ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า และ สามสิบหก นะครับ อืม ก็เรียบร้อย อื่นๆก็ไม่มีอะไรให้เทสแล้วนะครับ ตัวนี้จากที่ผมตรวจเช็คดูแล้วก็มีการรื้อการ การรื้อการจัดการมาแล้วนะ อืม โอเค อื่นๆไม่มีอะไรให้เทสแล้ว ผมขอจบคลิปวิดีโอเทสไว้เท่านี้แล้วกัน ขอบคุณครับ